สวัสดีค่ะหมอต่ายนะคะ ก็ในโลกยุคปัจจุบันนะคะ ที่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความรีบเร่งใช่ไหมคะ ทุกๆคนก็ต้องการความเร่งด่วนนะคะ ผิวหน้าของเราก็เช่นกันค่ะ หลายคนอาจจะเคยมีปัญหาของเม็ดสีจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เคยรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์แบบเดิมๆนะคะ บางคนอาจจะไม่เห็นผลนะคะทำมาหลายครั้งก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ LSERA Clinic ของเรานะคะ ก็มีนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็คือตัวเครื่อง Discovery Pico เครื่องนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี Picosecond Laser นะคะ ซึ่งนำมาใช้ในการรักษาเม็ดสีจุดด่างดำนะคะ แล้วก็หลุมสิวนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวเรียบเนียนนะคะ โดยจะส่งผ่านพลังงานในช่วงเวลาที่สั้นและเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่มีการสะสมพลังงานความร้อนที่เนื้อเยื่อรอบๆนะคะ ซึ่งก็จะช่วยลดผลข้างเคียงได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะใช้ระยะเวลาในการรักษาที่น้อยกว่า Q-switch แบบเดิมๆด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาเม็ดสีจุดด่างดำนะคะ ฝ้ากระนะคะ หลุมสิว รอยสิวนะคะ หรือว่ามีรอยสักปานนะคะ หรือว่ามีรอยแตกลายนะคะ ก็มาปรึกษากับหมอที่ LSERA Clinic ได้นะคะ แล้วพบกันนะคะ